สวัสดีค่ะอันนะคะอ่าอันนี้นะคะป้าตุ้มจะมาคุยอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือส่วนของ อ่าอ่า
Kid Activity ค่ะ
คิดนะคะก็คือห้องอะไรนะเขาเรียก
Kids Club ค่ะ
Kid Club นะคะอันนี้ห้อง Kid Club นะคะซึ่งมีน้องน้องแนะนำตัวค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อผิงค่ะ
ชื่อน้องผิงนะคะ
ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับกิจกรรมใน Kids Club ค่ะ แล้วก็กิจกรรมในโรงแรมทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะอันนี้น้องผิงนะคะอ่าน้องผิงก็ดูแลอย่างดีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะคนที่จะมาดูแล Kid Club ไม่ได้ใครก็ได้นะคะต้องมีความรู้นะคะ เพราะป้าตุ้มสัมผัสแล้วนะคะน้องผิงอะนะคะเป็นคนที่มีความรู้นะคะมีจิตวิทยาในการที่จะคุยกับเด็กๆนะคะแม้กระทั่งกิจกรรมที่น้องผิงนะคะก็คือเสริมทักษะให้เด็กๆนะคะป้าตุ้มดูแล้วมันก็มีประโยชน์มากนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอชื่นชมนะคะถ้ายังไงนะคะถ้าใครที่เขามีลูกนะคะตรงนี้นะคะก็แนะนำให้ไปใช้ Kid Club นะคะซึ่งมีน้องผิงดูแลอยู่นะคะน้องผิงดูแลอย่างดีนะคะแล้วลูกของท่านนะคะถ้ามาอยู่ที่นี่ ก็จะได้รับกิจกรรมนะคะเสริมทักษะทางด้านกล้ามเนื้อนะคะทั้งมือทั้งแขนทั้งขานะคะและพัฒนาทางด้านสมองซึ่งอยู่ในห้อง Kid Club นะคะของโรงเรียนโรงแรมพูลแมนนะคะขอบคุณน้องขิงมากนะคะที่ดูแลหลานหลานทั้งสามคนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะป้าตุ้มโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
น้องมานั่งข้างๆฝั่งนี้อ่ะหนูนั่งฝั่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ช่องบูมโรบินนะคะก็พามาดูนะคะ
หนูนั่งตรงนี้ค่ะ เราจะไม่นั่งติดกัน เพราะถ้าเรานั่งติดกัน ทำไมเอ่ยไปบอกซิ
ที่โรงแรมพูลมันนะคะตอนนี้ก็คือแขกที่มาพักนะคะก็จะมีการบริการนะคะในห้องนะคะของเด็กนะคะตอนนี้มีพี่ดูแลน้องๆนะคะก็
ใช่แล้วโควิดรู้จักโควิดไหมอะไรคือโควิด มาแล้ว
พัฒนาการทางด้านสมองนะคะมีน้องเขาบริการนะคะ
อ๋อ
เจ้านายเล่นด้วยไหม
เอาไหนบอกซิรู้จักไหมเอ่ยอันนี้คืออะไรคะ ลูกปัดใช่ไหม วันนั้นน้องทำหรือยังคะพี่ ลูกปัดยังใช่ไหม มาไหมคุณแม่ทำให้ ไหนบอกมาซิว่าใครเคยทำแล้วบ้าง อ่ะลูกปัดอยู่ในฐานห้ามขยับออกมาโยนนะคะห้ามเอามาปานะคะพี่ กินไม่ได้
นะ เมื่อกี้ตาตาปวดแขนให้หนูค่ะ
ถ้าใครเอา ค่ะ
แต่น้องหนูยังทำไม่ได้
ห้าม ห้ามปาห้ามเอาเข้าปากนะคะ
พี่คะพี่ทำให้น้องหนูได้ไหมน้องทำไม่เป็น
เดี๋ยวให้หนูทำดีไหม อ่าคนละหนึ่งเส้นนะคะ อืม สร้อยข้อมือคนละหนึ่งเส้น เพราะว่า วัตถุดิบพี่มันเหลือน้อยนิดแล้ว
ให้ไม่ได้อันเลยเหรอ
ไหนใครเคยทำแล้วบอกมา เคยไหมคะหนูเคยทำทำที่ไหนคะ ที่โรงเรียนเหรอคะ หรืออายุกี่ขวบคะ
เอาตอบกำลังทำวิดีโออยู่นะคะ
สี่ขวบ พี่พี่อายุกี่ขวบคะ
ทำอย่างนี้
หกขวบหนูลูก หกเหมือนกันหนูว่าสี่ใช่ไหมสาม
โอ้คนนี้สามขวบเหรอเท่ากับคนเสื้อเหลืองเลยสามขวบ
อ๋อ
เจ้านายก็สามขวบ
เป็นเดอะแก๊งเลยเนาะ
สามขวบเหมือนกันเหรอคะนี่ก็สามสาม
สามเหรอโอ้
สามสองเดือน
โอ้เจ้านายยังไม่สามสามขวบยี่สิบสามธันวา
เลโก้ไหนไปดูสิเลโก้อยู่ตรงนู้นเล่นกับเพื่อนนู่นไป
ลีกูลีกูมาเร็วมาเร็ววันนี้ไม่มีใครเล่นเลยกู
ไปเล่นกับเพื่อนอยู่ในนี้มีเพื่อนนะไปเล่นด้วยไป
ไม่เล่น
เล่นเอง
โอ
เล่นเอง้
เล่นเองรายการนั้นไม่ชอบเล่นกับใคร
อืมเป็นคน
ชอบเล่นคนเดียว
โลกส่วนตัวสูง
อัน lonely มาก
เอาก็ไปหยิบสิลูก
เมื่อวานมาไหมเมื่อวานแวะมาไหม
มาไม่ได้มา ว่าไปข้างนอกมา
หนูต้องเล่นกับเพื่อนสิลูก
เยอะค่ะมีเท่านั้น
ไม่สนุกเล่นคนเดียวอ่ะ
เยอะอะไรค่ะ
เอ อต้องฝึกเข้าสังคม
อ่ะ ดูนะจะบอกว่าทำไงหยิบขึ้นมาค่ะหยิบขึ้นมา
ไม่ต้องอยู่คนเดียว
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา แฟนหนูอยู่ไหนคะ ผ่านแล้วเหรอ
อยู่อยู่ที่ไหนอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าอยู่ที่เยอรมัน
อ่ะใส่เข้าไปตามรูเลย
เห็นอยู่ที่เยอรมันเลย
ทีละหนึ่งรูวิธีการ
แต่ลูกพูดไทย
ใช่หนูว่าพูดไทยกับเขาเขาก็พูดเยอรมันกับพ่อเขากับปู่กับย่า
ใส่ ให้จับตรงนี้ อย่าจับข้างบนอย่างนี้นะถ้าจับข้างบนจะใส่ยังไงไม่รู้ ให้เหลือๆมาตรงนี้นิดนึง
แล้วกลับวันไหน
แล้วก็ดูนะแล้วก็ร้อยลงไป
อีกนานค่ะแต่ว่าอยู่ภูเก็ตถึงวันศุกร์
ใส่ลงไป
อ๋อ
ก็จะไปเยี่ยมยายยาย
นะคะแล้วมันจะ โผล่มาทางนี้
คือเพิ่งจะมา
พอมันจะโผล่เห็นไหมพอร้อยไปมันจะโผล่มาทางนี้เห็นไหม
เพิ่งจะมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
แล้วก็ปล่อย
อ่ะแล้วเราก็จับ
แล้วก็
แล้ว
จับก่อนแล้วก็ปล่อยมือให้มันลงอ่ะ
ตายายอยู่ที่ไหน
อยู่ชัยภูมิ
โอเค
พี่ก็เพิ่งมาจากเนเธอร์แลนด์
เหนื่อย
มาสามสิบเจ็ดวันแต่ว่าอยู่ไม่นาน เหนื่อยเพราะว่าพี่ต้องอยู่ เพื่อนพี่อยู่เยอรมันเยอะเนี่ยทำ ทำพี่ทำ YouTube ทำในกลุ่ม YouTube นี่แหละก็คือทำอยู่ในเยอรมันกันเยอะ
แม่คะ
ไม่ต้องไงเลยเลโก้
ไหนมองพี่หน่อย สี่คนยิ้มหวานเลย
อันเจอบุช
หนึ่งสองสามยิ้มหวานหวาน ทำไมน้องไม่ยิ้มอ่ะ น้องทำหน้านิ่งๆอ่ะ น้องหน้าแบบ หนูโดนบังคับมาไหม
หนูทำ ทำเลยดูกำลังถ่ายถ่ายวิดีโออยู่นะคะ เออถ่ายวิดีโออยู่ลูก
เอาของเล่นออก เอาของเล่นออกเลย จะเอา
น้องเจ้านายไม่เอาอะไรอ๋อน้องเจ้านายชอบสัตว์
นั่งไป
เขาชอบสัตว์ เจ้านายจับสัตว์แล้วตอนนี้ เจ้านายชอบสัตว์
เอาเดี๋ยวทำ
อ่าด้านนี้ก็เล่น เอ่อเรียกกำลัง รวบรวมเรียงสัตว์อยู่เป็นฝูงนะคะน้องเจ้านาย ด้านนี้
ใส่เลยลูก
กลุ่มของอากัสก็กำลังร้อยสร้อยข้อมืออยู่นะคะนี่ก็คือพัฒนาการสมอง
เลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ มันใส่ไม่ได้เลยเหรอ
มันขาด
อ้าวมันขาดก็ไปดึงมันหรือเปล่า
ไม่ได้ อันนี้มันขาด
แน่นอน แน่นอนเลยสงสัยน้องไปดึงแน่เลย
พี่ก็ต้องทำให้น้องสิ
ใช่
ทำให้น้อง
ในกิจกรรมนี้น้องๆต้องทำเองค่ะเป็น activity ของพี่ เอาเลยจ้ะ จับข้างนอกหนูอย่าจับข้างล่างสิลูกอ่ะ
พี่
อ่ะใช่เดี๋ยวพอเห็นไหมเห็นไหมเห็นน้องไหมน้องทำได้เห็นไหม อืม อันนี้จะฝึกสมาธิเวลาทำเราจะไม่พูดเพราะถ้าเราพูดเราจะไม่มีสมาธิแล้วพอเราพูดเยอะๆปุ๊บมือเราจะไม่มีแรง แล้วเราก็ทำหล่นมันก็หลุดหมดเลย แล้วก็ต้องเริ่มใหม่อีก
เรื่องใหม่แล้วทำไปเรื่อยๆจนมืดเลย
ไม่ได้ไปเที่ยวนะวันนี้แม่จะพาไปเที่ยว
อันนี้หนูทำไม่ได้
อันนี้หนูทำไม่ได้หรอเดี๋ยวรอพี่ก่อนนะ
นี่เป็นกิจกรรมอันนี้หนูหนูหนูเป็นเด็กแล้ว
หนูหนูไม่เก่ง
อันอันนี้หนูหนูใช้กันกันไม่ได้เดี๋ยวมันตัดมือ
ตัดมือที่ไหนล่ะมันจะตัดนิ้วหลุดเลย
แต่ว่าหนูเป็นเด็ก
ไหนสาว
อันนี้รถสีแดง
ไม่มีสีแดงเลยมีแต่ pink color มีสีแดงอะไร Only pink color and orange blue purple white.